สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูกันนะครับ ว่าเปลือกไข่ไรนางฟ้าที่เคยผ่านการฟักมาแล้วเนี่ย เพื่อนๆหลายคนเอาไปทิ้งนะครับ ผมไม่ทิ้งนะครับ ผมจะเก็บรวบรวมเอาไว้ แล้วก็เอามาฟักอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นว่ามันจะฟักมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ
ตอนนี้เขาก็ฟักออกมาค่อนข้างเยอะมากแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการ เอาไปให้ ลูกปลากันนะครับ ว่ามีวิธีการยังไงนะครับ
เปลือกไข่ที่ยังเหลืออยู่นะฮะผมก็จะเอามากรองแล้วก็จะเก็บไว้นะครับ แบบนี้ครับ ก็คือว่าผมจะเอาไปตากแห้งนะครับ นี่ ก็เทใส่สวิงนะครับ แบบนี้เลย เพราะว่ามันไข่มันขนาดเล็กเนาะผมก็จะเทใส่สวิงแบบนี้ อ่าหลังจากนั้นเนี่ยอ่าเห็นไหมครับ ผมก็จะเอาไปเทใส่ รวมกันไว้ครับ อ่าเอามารวมกันไว้แบบนี้ นะ นะครับแล้วผมก็เอาไปตากแดดทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะลองเอาไข่ที่ผม ตากแห้งไว้เนี่ยครับหลังจากใช้ไปแล้วรอบหนึ่งเนี่ยมาส่องให้เพื่อนๆดูนะครับว่าไข่ที่มันฟักแล้วมันมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมจะเอาไข่พวกนี้เนี่ยไป ทำการฟักอีกรอบหนึ่งนะครับในนี้แหละนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาติดตามผลอีกทีหนึ่งว่าจะฟักดีขึ้นไหมนะครับ การที่เอาไข่มาฟักในรอบแรกนะครับ แบบนี้เนี่ย ตัวที่มันเจริญเติบโตไม่ทันเพื่อนนะครับ มันยังไม่ฟักออกมาจาก เปลือกไข่เนี่ยมันจะถือว่าเป็นการกระตุ้นนะครับ เป็นการกระตุ้นให้ไข่พวกนี้เนี่ยมันเจริญเติบโตต่อและพร้อมที่จะฟักในวันถัดไปนะครับ เพราะงั้นเนี่ยไข่พวกนี้เนี่ยมันจะใช้เวลาในการฟักมากกว่าไข่ปกตินะครับ เพราะงั้นเนี่ยมันจะฟักช้ากว่าหนึ่งวันนั่นเองนะอ่าทีนี้เรามาทำแบบนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการกระตุ้นไข่นะครับ แล้วเรามาดูครับว่าไข่ไรนางฟ้านะครับที่ผ่านการฟักมาแล้วรอบนึงเนี่ย มันจะฟักเพิ่มขึ้นไหมนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูการทดลองนี้กันครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่า ไข่ที่เราเก็บไว้เนี่ยครับที่เป็นเศษๆเนี่ย ตอนนี้มันมีลักษณะยังไงเดี๋ยวลองส่องกล้องใกล้ๆดูนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่
เดี๋ยวตอนนี้ก็ลองเทออกมาดูนะครับ
หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ นี่ ก็มีเป็นเม็ดๆอยู่นะครับ เพื่อนๆอาจจะสับสนว่าเม็ดพวกนี้เนี่ยมันคือเปลือกไข่อย่างเดียวหรือว่าไข่ที่มันยังมีตัวอยู่นะครับ อันนี้ก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะครับ ว่าสัดส่วนมันเป็นแค่ไหนนะ เพราะว่าตอนแรกที่เราเอาไปฟักเนี่ยมันก็ฟักเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูว่ามันเหลือมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวลองส่องกล้องใกล้ๆดูกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าถ้าเราซูมเข้าไปใกล้ๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นไข่ไรนางฟ้าไหมนะครับ แล้วก็ลักษณะของไข่ไรนางฟ้าเนี่ยมันเป็นยังไงอยู่นะครับ ซูมเข้าไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูนะครับ จะเห็นว่าลักษณะของไข่เนี่ย มันก็เป็นเม็ดกลมๆอยู่เนาะ พอสังเกตออกไหมว่ามันยังมีตัวที่ มันมีฟองไหนที่มันฟักออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูนะอ่ะเดี๋ยวดูชัดๆนะครับ ตัวที่มันฟักออกมาแล้วจริงๆเนี่ย มันจะมี มันจะ เปลือกไข่มันจะไม่เป็นกลมๆอยู่นะครับ มันจะอาจจะเป็นรู หรือว่ามันจะมีแค่ฝาข้างเดียวอ่าเห็นไหมเห็นไหมครับ ตรงกลางนะครับ ตรงกลาง อ่ามันจะเห็นว่าเปลือกไข่เนี่ยถูกเปิดออกมาเลยนะครับ นะตรงกลางนะครับ มีอีกฟองหนึ่งนะครับ ตรงกลาง ถ้าดูอย่างนี้แล้วเนี่ย ก็เหมือนกับว่าไข่เนี่ยยังเหลือ ยังไม่ได้ฟักอีกเยอะเลยเหมือนกันนะ นะครับ ดูตรงกลางนะครับ มันก็จะมีไข่ที่ฟักไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองดูลองเขี่ยๆดูนิดนึงแล้วกัน เขี่ยดูหน่อยนะ มีไข่ไรแดงเทศปนอยู่ด้วยนะ ลองเทียบขนาดนะครับ ไข่ไรแดงเทศกับไข่ไรนางฟ้านะครับ อยู่ตรงกลางเลยนะครับ แค่จุดดำๆของไข่ไรแดงเทศเนี่ยก็จะ ขนาดเท่ากับไข่ไรนางฟ้าแล้วนะครับ เท่าที่ดูนะครับ ยังเหลือไข่ที่สมบูรณ์อยู่เยอะเหมือนกันนะ แล้วไอ้ที่ฟักฟักอยู่ตอนที่เราเอามาฟักเนี่ยมัน มันมัน มันไปไหนแล้วอ่ะ หรือว่ามันลอยไปหมดละ ดูเหมือนว่าเท่าที่เราเห็นเนี่ยตอนนี้มันมีแต่ไข่ที่ยังไม่มีไม่ได้ฟักหรือเปล่า เพื่อนเพื่อนเพื่อนเห็นว่าไง ลองดูดิ เนี่ยครับ ก็ยังเห็นเป็นไข่ที่สมบูรณ์อยู่นะ เดี๋ยวลองดูตรงเศษตะกอนเยอะๆนี้สิ หรือว่ามันจะมากองอยู่ตรงนี้ ตอนที่ฟักแล้วเราเอามาใช้งานเนี่ยมันก็ฟักเยอะอยู่นะครับ ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ออกไปเยอะแล้วด้วย อืม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองไปเสี่ยง เอาไปฟักดูแล้วกันนะครับ ว่าจะฟักออกมามากน้อยแค่ไหน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะ ฟักแค่ครึ่งเดียวแล้วกัน เพราะว่าถ้าเกิด มันฟักหมดนี่เนี่ย ผมอาจจะใช้ไม่ทันนะครับ เดี๋ยวฟักทีละครึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้เอาไปฟักไว้แล้วเดี๋ยวก็พรุ่งนี้มาดูผลอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกว่าการฟักในครั้งแรกเนี่ยมันเหมือนเป็นการกระตุ้นไข่นะครับ
เอางั้นถ้าเกิดมันได้ผลนะครับ มันก็ควรจะฟักมากขึ้นนะครับ ไข่ที่ยังเหลืออยู่เนี่ย อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดู วิธีการกันนะครับ จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับ เพียงแค่ว่าเดี๋ยวเราก็เตรียมน้ำเอาไว้นะครับ เตรียมน้ำ ใส่ไว้ในกระแป๋ง ในรูเนี่ย แล้วเราก็เทลงไป แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาไข่ที่เราเตรียมไว้เนี่ย ใส่ลงไปครับ อืม นี่ครับ ก็ใส่ไปเกือบหมดละ นะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ จริงๆอาจจะไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยซ้ำ สิบสอง ชั่วโมง สิบ ชั่วโมงก็น่าจะ ออกมาละนะ ก็เหลือไว้ประมาณ เกือบครึ่งนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อ่าตอนนี้ก็ผ่านไป ยี่สิบ ชั่วโมงแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าไรนางฟ้านะครับที่เราฟักเอาไว้เมื่อวาน ซึ่งเป็นไข่ไรนางฟ้าที่ผ่านการฟักมาแล้วสองรอบนะครับ แล้วก็เก็บรวบรวมเปลือกไข่นะครับที่ผ่านการฟักมาแล้วเนี่ยเอามารวมๆกันไว้ หลังจากนั้นเราก็เอาไปตากแดดนะครับ เราจะเห็นว่าผ่านไป ยี่สิบ ชั่วโมง ไข่ไรนางฟ้าพวกนี้ก็ฟักออกมาเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเห็นว่ามีไข่บางส่วนที่มันยังไม่ได้ฟักในรอบแรกเนี่ยก็ฟักออกมาแล้วนะครับ เพราะงั้นเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกว่าการฟักในรอบที่หนึ่งที่สองเนี่ยมันเป็นการกระตุ้นนะครับ เพราะว่าอัตราการฟักของไข่ในแต่ละล็อตแต่ละฟองเนี่ยไม่เท่ากันนะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปปรับใช้กันได้นะครับ เพราะงั้นเปลือกไข่ในครั้งแรกที่เราเคยฟักแล้วเนี่ยอย่าทิ้งนะครับ รวบรวมไว้เอามาตากแดด แล้วก็เอามาฟักอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ใช้ตัวไรนางฟ้าสำหรับอนุบาลลูกปลาจะได้ไม่เปลืองนะครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ